สวัสดีฮะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวอัลบั้มของ Girl Generation ก็คืออัลบั้ม Forever One นะคือเราได้มาครบแล้วตอนนี้แต่ว่าอันเนี้ยเราแอบแกะพลาสติกไปแล้วแต่ว่า ข้างในจะเป็นรูปใครอะไรยังไงก็มารอลุ้นเอานะเอาเป็นว่าตัวเนี้ยเราจะดูทีหลังเรามาดูตัวในกล่องกันก่อนเลยนะจ๊ะว่ามันมีอะไร ชึบ ว้าว ปึ้ง พอได้พี่ทิฟฟานี่ได้พี่เตฟได้พี่เตฟมาเดี๋ยววางไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นอะไรเป็น เอ๊ะ เป็นการ์ดใสเหรอเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เป็นอะไรอ่ะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เรามาดูตรงตัวอัลบั้มเป็น box set นี่ก่อนนะดูดิ แกมันน่ารักตอนแรกอ่ะ ที่เห็นน่ะคือแบบตกหลุมรักมากเลยคือแบบอัลบั้มน่ารักมากชอบมากอัลบั้มแบบ Forever One นี่นะคะเฮ้ยปะจะมาแกะกันดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไร เทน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  แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ข้างในก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็น photobook เป็น photobook everything แล้วก็มีรูปอ้ายรูปการ์ดคือนี่คือได้ครบเลยอ่ะรูป ไอ้ อูได้พี่ทิฟฟานี่เหรอ ได้พี่เต็ปมาแกนี่ไงฉันได้พี่เต็ปมา แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็น อันนี้ได้ป้าไฮโยมา <laughs> เออว่ะเออว่ะคุ้ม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  รู้สึกดีรู้สึกดีที่สั่งมาทั้งสองเวอร์ชัน อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นสติกเกอร์ใช่ครับเป็นสติกเกอร์ อันนี้น่าจะเป็นที่ คั่นหนังสือ อันนี้ก็จะเป็น เพลง track เพลงต่างๆแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นแผ่นซีดี ฟึบเรา มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม ฟึบ ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วมีแค่นี้ แต่ว่าฉันชอบการ์ดใบนี้มากเลยอ่ะอุ้ยมีพร้อมลายเซ็นด้วย แต่ว่ารูปอะชอบนะเพราะว่า เซตเนี้ยมันเหมือนแบบ inspire มาจากอัลบั้ม Into the New World ตอนแบบพวกแม่ๆพวกป้าๆเขาเดบิวต์ใหม่ๆเนาะกลิ่นคล้ายๆเนาะ เออเนี่ย ชอบแล้วก็ชอบเซตเนี้ย เนี่ยชอบเซตแบบ กวางย่าประมาณอารมณ์กวางย่าชอบเซตเนี้ยมาก ชอบมาก เออนี่ พี่แทสวยที่สุด main vocal โอเค เราก็จะเอาการ์ดออก การ์ดออกมา เราก็จะเอาการ์ดมาไว้ เนี่ยยังสงสัยอันนี้อยู่นะว่ามันคืออะไร อันเนี้ย เราจะเอาการ์ดมาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็จะมา unbox ตัวนี้ต่อ นี่เราจะมา unbox แบบเขาเรียกว่าอะไรอะอัลบั้มเวอร์ชันปกติ ปัวอันนี้ก็จะเป็นเซต Mr. Taxi นั่นแหละที่เขาเรียกกันเซต Mr. Taxi แล้วก็เราจะให้ดูแบบเร็วๆเลยนะทุกคน นี่เป็นเซต Mr. Taxi แล้วก็มาอันนี้ ปะ อุ๊ย ฉันอยากได้รูปแบบเซตกวางยา ฉันไม่ค่อยชอบเซต Mr. Taxi เท่าไหร่ มันดูแบบไม่กระเทยอะ <laughs> แต่ก็ดีใจที่ได้ แล้วก็อุ๊ยอันนี้คืออะไร อุ๊ย อันนี้เป็นพี่แทค่ะ ทุกคนเป็นพี่แท พี่แทโอ้ยชอบ นี่จ้าได้แล้ว ได้ปะยู นี่ ผลประกอบนะคะ ผลประกอบการ ผลประกอบการที่เปิดอัลบั้มรีวิวอัลบั้ม Forever One ของ Girl Generation ผลประกอบการการที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะทุกคนชอบมาก แต่เสียใจที่ไม่ได้การ์ดของป้าแท เพราะเราเป็นเมนป้าแท แต่เราก็โอเคแต่เราก็ได้โปสเตอร์ของพี่แทอยู่ก็โอเค แต่ไม่รู้ว่าเราจะไปแปะใส่ไหนอะไรยังไงเราก็เก็บไว้แล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าอัลบั้มหน้าเราจะมาแกะเป็นอัลบั้มของใครก็มารอชมนะ แต่ว่าอัลบั้มหน้าถ้าจะมาแกะสงสัยจะเป็นคณะดำชมพูแล้วแหละที่เราจะมาแกะ เดี๋ยวเอาไว้มาดูกันอีกนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย